สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้เป็นมีสินค้าใหม่นำเสนอค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์ โซลิส เอ็กซ์ตร้า ตัว ยี่สิบหก แรงค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด ยี่สิบหก แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เนี่ยเป็น มิตซูบิชิ สาม สูบนะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ สี่ ดับเบิลยู ดี สอง เพลา กับสินค้าใหม่ของเราค่ะ ตัวเล็กกระทัดรัดนะคะ เข้างานร่อง เข้างานไร่ ตัวนี้เหมาะเลยนะคะสำหรับ โซลิส เอ็กซ์ตร้า ยี่สิบหก แรงคันนี้ค่ะ จดทะเบียนปี หกสอง นะคะ รถจดทะเบียนปี หกสอง ค่ะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน ตัวนี้สภาพสวยและใหม่มากๆนะคะ สภาพสวยและใหม่มากๆคันนี้นะคะ ราคานะคะ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยและ และใหม่มากๆนะคะ สินค้าใหม่ของเราค่ะ Solis Extra ยี่สิบหก แรงม้าคันนี้เครื่องยนต์เป็น สาม สูบนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง สาม สูบค่ะ สภาพสวยและใหม่มากๆ ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ สีสันสวยเดิมทุกจุดนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ สวยเดิมสมบูรณ์พร้อมใช้งานทุกจุดนะคะ ชั่วโมงทำงานค่ะ ตัวนี้นะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ หนึ่งร้อยสิบห้า ชั่วโมงค่ะ ระบบเกียร์นะคะ หก เกียร์เดินหน้า สอง เกียร์ถอยหลัง พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ค่ะ ขับขี่ง่ายคล่องตัว ตัวเบาะนั่งเนี่ยนั่งนิ่มสบายมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เข้าร่องเข้าไร่เข้าสวนนะคะ ลงไร่ลงนาได้เลยนะคะ สภาพสวยแล้วก็ใหม่มากๆค่ะ ท่านใดที่มองหากันอยู่ คันนี้นี่ร้อยกว่าชั่วโมงเท่านั้นนะคะ สีสันสวยเดิมทุกจุดค่ะ คันนี้ด้านท้ายนะคะ เกาะตัวโรตารี่เกาะตัดหญ้าได้เลยนะคะ ตัวนี้ พี ที โอ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานค่ะ สีสันสวยเดิม สมบูรณ์พร้อมใช้ราคาไม่แพงนะคะ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะสำหรับคันนี้ค่ะ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่มองหากันอยู่ สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะ ร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี สี่ร้อย กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ